ข่าวแรกของเรานี้นะคะ เราจะไปที่งานของเกี่ยวกับหนังกันดีกว่า
ใช่ครับผม
นะคะกับการประกาศผลรางวัลทางด้านภาพยนตร์นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเวทีสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คืองานภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 26 นั่นเองตอนนี้เขามีการเปิดโผรายชื่อผู้เข้าชิงแล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วก็หนังนอกกระแสมาแรงมากๆเลยค่ะ
ตลอดปี 2559 มีภาพยนตร์ไทยเข้าฉายทั้งสิ้น 45 เรื่อง แต่มีเพียง 20 เรื่องเท่านั้นที่ผ่านเข้าชิง 5 ลำดับสุดท้ายจาก 16 ประเภทรางวัลบนเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ 26 ซึ่งในปีนี้ดูเหมือนว่าหนังนอกกระแสจะมาแรงบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ โดยเฉพาะหนังดาวคะนองที่ตีแผ่การเมืองไทยรำลึกถึงเหตุการณ์
ประวัติของจากชีพี่คนนี้
6 ตุลาคม ผลงานการกำกับของอโนชา
เราเขาเป็นนักเขียนชื่อดัง
สุวิชากรพงศ์นำแสดงโดยวิศราวิจิตรวาทการเป้อารักษ์สายป่านอภิญญาต่ายเพ็ญพักซึ่งมีการเปิดฉายรอบปฐมทัศน์โลกที่สวิตเซอร์แลนด์
สวยนะคะ ก็อยากให้ทุกอย่างถูกต้อง อยากให้มีประชาธิปไตย สมัยนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เข้าร่วม
จากนั้นก็เดินสายที่เกาหลีใต้ อังกฤษ แคนาดา และฮ่องกง ส่วนในไทยจัดฉายรอบพิเศษเฉพาะกลุ่มเท่านั้นค่ะ โดยดาวคะนองมีชื่อเข้าชิงสูงสุดถึง 11 รายชื่อจาก 10 สาขารางวัล เนื่องจากรางวัลนักแสดงสมทบหญิง มีผู้เข้าชิง 2 ท่าน ได้แก่สายป่านอภิญญา และอัชราสุวรรณ นอกจากนั้นนะคะยังเข้าชิงรางวัลใหญ่ทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะมาถึงหนังอีกเรื่องที่ตีคู่เข้าชิงรางวัลมากไม่แพ้กันนะคะ ต้องยกให้หนังโรแมนติกดราม่าแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว
ฉันมาอยู่กับผู้ชาย 2 ต่อ 2ได้ไงอ่ะ
ออฟฟิศเราพามาเที่ยวแล้วเราก็เลยอยู่เที่ยวต่อกันไงครับ
ของค่าย GDH 559 ที่เข้าชิงทั้งหมด 10 สาขารางวัล
แค่ฉันกับคุณเนี่ยนะ
โดยเต๋อฉันทวิชช์และมิวนิษฐาควงคู่
It might sound strange, but this disease
เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยม รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมและภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะรองลงมานะคะคือหนังมหาสมุทรและสุสานผลงานของผู้กำกับหญิงพิมพกาโตวิระที่กวาดรางวัลจากเวทีใหญ่ทั้งเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียว เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกง และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ที่เข้าชิงทั้งสิ้น 8 รางวัล ซึ่งก็รวมถึงรางวัลใหญ่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะขณะที่หนังเรื่องขุนพันธ์ของสหมงคลฟิล์ม
ข้าจะจับเป็นเอง
หนังปั๊มน้ำมันของผู้กำกับดอกไม้เหล็กกอล์ฟธันวาริน
รอแต่งงานก่อนสิ
ซึ่งเคยได้รับเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ
นี่เราคบกันมาตั้ง5 ปี 9เดือนแล้วนะ
รออีกแค่เดือนเดียวจะตายไง
ปูซาน International Film Festival ที่เกาหลีใต้เมื่อปี 2016 รวมถึงหนังพรจากฟ้าก็เข้าชิงทั้งสิ้น 6 รางวัลเท่ากัน โดยเรื่องพรจากฟ้าของค่าย GDH 559 ก็มาเป็นคู่แข่งกับหนังค่ายเดียวกัน อย่างแฟนเดย์ในสาขาใหญ่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนหนัง 20 ใหม่ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์นเข้าชิงทั้งสิ้น 5 รางวัล
ฉันเจอมากับตัวเอง
และต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าของรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของปีที่แล้วอย่างใหม่ดาวิกา ปีนี้จะสามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองได้อีกครั้งหรือเปล่าค่ะ
ผลอำนาจ
และแม้ว่าหนังตีแผ่ด้านมืดของโรงแรมม่านรูดเรื่องโรงแรมต่างดาวผลงานเรื่องแรกของผู้กำกับปราบดายุนจะเคยเดินสายฉายโชว์ในเทศกาลหนังทั่วโลกและคว้ารางวัล Special Jury Mention จากเทศกาลหนัง Monterey Film Festival ประเทศเม็กซิโกติดมือกลับมาได้แต่กลับเข้าชิงแค่รางวัลเดียวในสาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมเท่านั้นค่ะ
ที่สามารถเล่นกับชีวิตของคุณ ราวกับว่ามันเป็นเกม อำนาจที่มองไม่เห็น แต่สามารถพลิกและวัน นี้ อำนาจปริศนาที่ว่า จะนำพาชีวิตของสองสาว สองหนุ่ม และลุงเสีย ไปสู่มิติพิศวง โดยท
เช่นเดียวกับมหาลัยเที่ยงคืน แม้จะได้นางเอกแถวหน้ามากกี้ราศีและโทนี่รากแก่น มาโชว์หน้าสวยหล่อแต่ก็ไม่ช่วยอะไร
หน้าเหมือนกันเลยอะ
เข้าชิงแค่รางวัลเดียวเท่านั้นค่ะไม่ต่างอะไรกับหนังสายฮาของยอดฤกษ์ชัยเพราะหนังจำเนียนวิเวียนโตมอนที่ได้3ซุปตาชมพู่อารยา
สามคนนี้ยังเป็นนักศึกษาอยู่อีกเหรอเปล่าค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะคะก็อยากจะบอกว่า อีแม่
บอยปกรณ์และอเล็กธีรเดชนำแสดง นอกจากจะไม่ทำเงินแล้วนะคะ ยังเข้าชิงเพียงแค่รางวัลออกแบบการแต่งกายยอดเยี่ยมเท่านั้นอีกด้วยค่ะ
การอยู่ใกล้พวกคุณนะ
โดยวิสูตร พูลวรลักษณ์ประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติยืนยันว่า ผลรางวัลในแต่ละสาขาจะผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอย่างเป็นธรรมและโปร่งใสแน่นอนค่ะ
รอบหลังนี่จะเป็นเรื่องของ Open Vote ที่จะมาจาก คณะกรรมการทั้งวงการประมาณพันกว่าคนนะฮะที่จะมาลงคะแนนเลือกจาก 16 รางวัลนี้อีกทีหนึ่งมันค่อนข้างจะมี character มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะฮะคือใครเด่นใครไม่เด่นอะไรเนี่ยคือค่อนข้างจะเห็นชัดฉะนั้นเนี่ยกรรมการก็ดูไม่ค่อยหนักใจกันเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นปีที่หนังไทยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีคุณภาพอีกปีหนึ่งนะฮะ
สำหรับรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศนะคะ ปีนี้มอบให้กับอดีตพระเอกชื่อดังยอดชายเมฆสุวรรณวัย 71 ปีค่ะ โดยงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 26 ภายใต้แนวคิด 7 ทศวรรษหนังไทยประจำปี 2559 จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนี้ที่โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศค่ะ
ก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะว่าหนังเรื่องไหนนักแสดงคนไหนจะได้รับรางวัลนี้ไปบ้างค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ให้กำลังใจคนทำหนังทุกคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะครับ
ใช่แล้ว